สิ่งที่ทำให้สำเร็จก็คือเรามีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เรามีโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่มีความเป็นแหล่งที่ให้ความรู้กับนักเรียน ดังนั้นเราจึงใช้วิธีการบริหารโดยให้เขตพื้นที่การศึกษานั้นไปช่วยเหลือโรงเรียน โดยกำหนดว่าบริบทแต่ละโรงเรียนนั้นไม่เหมือนกันนะครับให้ยึด วิธีการเรียนการสอน 5 หลักเนี่ย on ตั้งแต่ on site on hand online on demand 5 กระบวนการ 5 เรื่องเนี่ยโรงเรียนไหนพร้อมก็ให้ใช้แบบนั้นนะครับ คืออันดับแรกก็คือคงต้อง สร้างความตระหนักนะครับ ว่าตระหนักว่า ในการทำงาน ที่ใดก็แล้วแต่ในวงการใดก็แล้วแต่เราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ครับสมัยนี้เราต้องมีเครือข่าย เราต้องมีส่วนร่วมจากหลาย ๆ ภาคส่วนเข้ามานะครับหรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆคือภาคีเครือข่าย นะครับเราจะเห็นชัดตอนที่ช่วงโควิด-19 เราทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงอื่นๆที่มา ช่วยเหลือในการขับเคลื่อนการศึกษารวมทั้งการป้องกันโรคและก็ดูแลสุขภาพด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝาก คุณครูฝากผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ รุ่นใหม่ๆ นะครับ อันดับแรกเลยก็ขอให้ตระหนักว่าหน้าที่ของเราคือ ดูแลนักเรียนให้มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้นงานที่สำคัญที่สุดคืองานวิชาการ งานวิชาการคืออะไร งานวิชาการคืองานที่จะต้อง สอนให้นักเรียน มีพื้นฐานในการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นและมีทักษะชีวิตนี่คือพื้นฐานเลยนะครับนี่คือความตั้งใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้วผู้บริหารรุ่นใหม่ทำตามนะครับแรกเลยต้อง เอาวิชาการเป็นหลักนะครับเอาวิชาการเป็นหลัก นักเรียนไทยต้องอ่านหนังสือออก 100%เขียนหนังสือได้ 100%คิดเลขเป็นได้ 100%แล้วก็มีทักษะชีวิตพื้นฐาน ทักษะถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงทักษะชีวิตต้องมีอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นเรื่อง งานที่อื่นที่รับมอบหมายนะครับ ก็เป็นงานรองลงมา ผมเห็นว่าหลาย ๆ งานที่ทางผู้บริหารโรงเรียนต้องได้รับมอบหมาย เช่น จะต้องไปต้อนรับ ผู้ใหญ่มาจากกระทรวงอื่นประชุมเกี่ยวกับ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หรือครูก็ต้องดูแลงานพัสดุ บางครูบางคนก็ต้องมาดูแลงานก่อสร้างนั่นคืองานรองจากงานวิชาการ แต่ว่าจำเป็นก็ต้องทำนะครับและงานเหล่านี้ก็จะต้องมีหลักอยู่สามเรื่องก็คือว่าอันดับแรกคือเมื่อได้รับงานใดงานหนึ่งมาต้องทำให้รวดเร็วนะครับ อันดับ2คือต้องถูกต้องนะครับไม่ใช่เร็วแล้วไม่ถูกต้องอันดับ3ต้องรีบรายงาน นะครับถ้าการรีบรายงานเป็นการบอกว่าเราทำงานเต็มที่แล้วเพื่อว่าเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆถ้าเกิดระดับครูไปรายงานเป็นผู้บริหารผู้บริหารต้องหาทางแก้ครับผอโรงเรียนต้องหาทางแก้ถ้าเกิดผอโรงเรียนหาทางแก้ไม่ได้ต้องรีบรายงานไปยัง ระดับที่สูงกว่าก็คือเขตพื้นที่การศึกษานะครับเพราะฉะนั้นหลักในการทำงานนอกนะครับนอกเหนือจากงานวิชาการก็คือต้องรวดเร็วถูกต้องและก็รายงานนะครับ สุดท้ายก็คือ ภาคีเครือข่ายนะครับหรือ พวกผอเขตผอโรงเรียนเก่าๆของเจ้าพูดก็คือวิชาคน นะครับวิชาคนนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นคุณครูโดยเฉพาะนักบริหารรุ่นใหม่ผู้บริหารรุ่นใหม่จำเป็นจะต้องมีวิชาคนนะครับต้องเข้าใจความเป็นคนของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นไม่มีพื้นฐานไม่เหมือนกันนะครับ ผมเคยศึกษางานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นนะครับว่า ทำไมนักเรียนของญี่ปุ่น จึงประสบความสำเร็จในการเรียนและมีงานทำดีๆนะครับอันดับแรกคือบอกว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นหลัก ถามว่าผู้อำนวยการโรงเรียนมีความสำคัญยังไงทำไมจึงรู้ว่าเด็กคนนี้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ นะครับเขาไม่ได้เหมือนเรานะผู้อำนวยการโรงเรียนเขาจะต้องเป็นครูมาก่อนแล้วก็จะต้องเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนประมาณ10 ปีแล้วก็เป็นรองอยู่10 ปีจึงจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้ลักษณะของผอ.ทุกคนที่เป็นผอ.โรงเรียนเขารู้จักนักเรียนทุกคนครับเขารู้จักนักเรียนรายบุคคล นะครับรู้จักนักเรียนรายบุคคลว่านักเรียนคนนี้บ้านอยู่ไหนพ่อแม่ทำงานอะไรนักเรียนชอบอะไรนี่คือทำให้เขามองออกว่าเขาจะส่งเสริมเด็กเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น ของเราก็เช่นกันครับผู้อำนวยการโรงเรียนสำคัญมากผู้อำนวยการโรงเรียนจะต้องรู้จักคุณครูเป็นรายบุคคล รู้จักคุณครูว่าครูคนนี้อยู่ศาสนาเป็นคุณครูนับถือศาสนาอะไร นิสัยเป็นอย่างไรบ้านอยู่ไหนมีพ่อแม่กี่คนมีลูกกี่คน นี่คือพื้นฐานที่ต้องรู้ แล้วต้องรู้ว่าเขาชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นการจะบริหารงานบุคคลเนี่ย จำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งนะครับจะต้องเป็นเขาเรียกเป็นหัวหน้าคนไม่ใช่ไปนั่งบนหัวคนต้องนั่งในใจคนนี่คือนักบริหารรุ่นใหม่ที่ต้องมีเพราะฉะนั้นวิชาคนเป็นวิชาหนึ่งที่สำคัญที่นักบริหารรุ่นใหม่ผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับที่ต้องเข้าใจและก็ต้องไปทำปฏิบัติให้ถูกต้อง ขอบคุณครับ